กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Reaction กับโชว์ T-POP Stage สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นศิลปินที่ชื่อว่า 4MIX
Four Mix
ซึ่งเราเคยทำ Reaction MV เพลงนี้ไปแล้ว ที่ร้องว่ากลับมาทำนะ
ทำไร Y U COMEBACK เออก็เป็นเพลงหนึ่งที่ตอนนั้นเราทำมีแล้วเราชอบกันมากนะ
เออ อืมอืม
ทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัว MV ด้วยแล้วก็วันนี้จะเป็นการดูเขา perform สดครั้งแรกใน
กับเพลงนี้
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขา perform กันเป็นไง แล้วจริงๆแล้วร้องสดกันแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะป่ะ Four Mix
กลับมาทำนะ
โอ้โหนอน
อือ
เธอ
นอน
หือ
ต้องการรัก
สีนี่คือแบบ
ว้าว
เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 bye
โอ้โหโชว์ดีมาก
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เปิดตัวดีอ่ะ ว้าว มุมกล้องดีอะไรขนาดนั้น ว้าว
เออสวยอะชุดเนี้ย
อื ม เหมือนชุดใน MV ปะว้าวโอ้โหยู
อุ้ย ตากล้องตายเมื่อกี้
อันนี้แค่เปิดตัวเมื่อกี้ intro
อือหือ
โอ้โห เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
โอ้โห
ว้าว
กลับมาทำนะ
ลองสดด้วย
เออ
เธอต้องการรัก
ว้าว
เธอจะเอาไง
จะเอาเงี้ย
แล้วก็ bye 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 bye
บายบาย
อะไรก็พูดมาแต่ฉันไม่ได้ให้รักสั้นๆไม่ต้องเสียเวลา I'm done with all the drama เธอไม่ต้องบีบน้ำตา
โอ
ว้าว
ตัดต่อดีมาก
แต่วันนั้นที่เธอลาไปหาทุกคนที่ดีกว่าก็นึกว่าไม่ต้องเจอหน้าที่เห็นก็แทบไม่เชื่อสายตา
จริง
น่าจะเป็น pre-record แต่ว่าเสียงสด
เป็นอะไรก็ว่ามา
เพราะว่าเสียงมันแบบเสียงมันสดสดอ่ะอืม
แต่ฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำมันดูน่าคนที่เธอกลับมา
ไม่แน่ใจว่ะคนนี้
เสียน้ำอายไป
เหมือนลองลองทับ
ดูสดมาก
backing track หรือเปล่า
เธอไม่เอาดีกว่า
แต่ เต้นกันดีมากเลยอะ
ไม่แต่สองคนแรกอะดูนิ่งเกินไปไงเพราะว่าเต้นแรงมาก
มันก็ตอบคำถาม
อืมแต่ choreograph เขาดีจริงๆเนาะเขาเต้นกันดีมาก
ดี
เธอต้องการรัก เธอจะเอา พูดจบแล้วก็ bye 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 Who say ฉันไม่ใช่คนสำคัญ Who say รักที่จะไปนาน Who say คิดสิคิดสิ
คนเนี้ย character เด่นมาก
ใช่
เอาละเตือนสติเธอสักหน่อยให้กลับไปเริ่มไม่คงกลอยไม่อยากจะหลุดเรื่องบ่อยๆปล่อยเถอะ
อืม เกินไปอ่ะอันเนี้ย
เอ อ choreograph สวยมากแม
อืม่ แล้วมันแข็งแรงด้วยไง
อืม ว้าวหูน้อง
โอ้ยน้องแบบแซ่บมาก
น้อ ง แล้วท่าแบบ ยากนะ
เสียน้ำลาย
อืม
เต้นยาก
เพื่อสนทนากับคนอย่าง
เต้นเก่งจังวะ
ไม่เอาดีกว่า ช่วยหลีกทางให้ได้ไหม
Way get on my way
เธอจะยังไม่หลีกไป งั้นก็ตอบคำถามให้ฉันรู้ที กลับมาทำไม เธอต้องการอะไร เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 bye
อืมโอ้โห
โอ้โห twerk เลิศ
เธอจะเอาไง
อันนี้คือแบบไม่สนใจแล้วถ้าเต้นแต่ละคนอะนะเออ
Bye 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 bye
เออ
ฉันไม่ได้
ว้
อื
โง่
าว
ม
เธอทำร้ายจะไม่มี
ควีนมาก
อะไรขนาดนั้นลูก
อืม
แค่นี้ก็เกินพอให้เข้าใจ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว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 
เฮ้ ย
For me wanna show you something.
มีท่อนเบรกแดนซ์
เออ
กลับมาทำทำไมทำไมทำไมเธอต้องการรักเธอต้องการ
ท่อนนี้สนุก
เธอจะเอาไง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 
ที่ใน
อันนี้
MV มันมีรีมิกซ์ใช่ป่ะตอนจบอ่ะเออ
เออ
อืม
ดี
มันเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้
เต้นกันจนแบบ
inner น้องแบบ
เหงื่อแบบไหลเต็มเลยอ่ะ
บอกว่าแบบ inner ฟาดมาก
เออ
เออ
inner ดีมากเลยอะแต่เต้นกันจนแบบ
เต้นเหมือนเอาเรื่องอ่ะเหมือนแบบวันเนี้ยผับไม่ปิดกูไม่กลับบ้านอ่ะ
โอ้ยเต้นกันดีมากเลย
กูขอฟอร์วันนี้แล้วกันผับไม่ปิดกูไม่กลับบ้าน กูขอตรงเนี้ยแหละ
เต้นเหมือนพรุ่งนี้โลกจะแตกอยู่
ใช่เออต้องชื่นชมตรงนี้ว่าเขาดูทุ่มเทกับโชว์นะ
อืม
คือแบบ perform การ perform เนอะอย่างเรื่องการร้องเราว่าด้วยความที่มันเป็นเพลงป๊อปแล้วเต้นอ่ะมันไม่ได้โชว์ skill การร้องอะไรเลยคือมันปกติมากร้องปกติแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมาชมในเรื่องของการร้องคือแรป
อืม อืม อืม
ท่อนแรปอะดีเพลงเนี้ย
ดี
มันชูมากจริงๆ เพราะว่ามันดูเท่แล้วก็ดูแบบดูเพลงมีอะไรมากขึ้นคือจริงๆอะเพลงเนี้ยติดหูติดหูอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม อืม
กลับมาทำนะ กลับมาทำนะแล้วก็ตอนแรกอะฟังใน
อืม
studio version อะ ท่อนไหน bye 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 ฟังไม่ออกว่าเป็น bye bye ว่ะเพิ่งมาฟังออกตอนร้องสด
เอ้ยอันนั้นฟังออกมันเพราะว่าท่ามันก็บายบายอย่างเงี้ย
เออ คือตอนนั้นอะฟังเป็นอะไร break boy break boy อะไรสักอย่างอะเออคือมันเหมือนแบบฟังไม่ออกเพราะว่าพอเป็น
หรอ
studio version อะมันเป็นเหมือน auto-tune ป่ะมันแบบแต่งเสียงเยอะมากแล้วเราก็ฟังไม่ออกว่ามันร้องว่า
ไม่แน่ใจ เออเออเออ
bye bye คือเราไม่ได้อ่าน lyrics ไงด้วยความที่แบบไม่ได้แบบเสพ
อืม
4MIX แบบตั้งใจเสพอะไรอย่างเงี้ยน่ะเออตอนที่เราทำ
อืม
react เราก็ไม่รู้ว่าร้องว่า bye bye แต่พอมาร้องสดแล้วเราก็ได้เอออ๋อเท่านี้มาร้องงี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
การร้องคือต้องชมแรปอย่างที่บอกไปเนาะ อืมดีมากเลย
อืม
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด เพลง pop dance ก็ต้องโชว์ perform จ้ะ
ใช่
โชว์นี้ฉันให้10 10 10แล้วก็10แบบ กดแล้วต้องมีปุ่มไม่มีว่ะ
จริง
แต่ว่ามัน
สิบสิบสิบไปเลยจ้า
ด้วยความที่แบบ เขามีสี่คนเนาะแต่เขาต้อง control โชว์ให้มันใหญ่แล้วก็โชว์จบที่เขาให้ได้อะมันยากอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันยากมันก็ไม่ได้แบบวงบางวงก็ทำไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้แต่ด้วยความที่สี่คนเนี้ย
อืม
character ชัดมาก
อืม
คือเหมือนแต่ละคนอะดูออกเลยว่าคนนี้เป็น look นี้เออคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีลายท่าเต้นที่แข็งแรงต้องบอกก่อนว่าเต้นแข็งแรงมากแล้ว
ใครใครใครอืม อืม
movement การไปโซนนู้นไปโซนนี้คือมันแบบมัน smart แล้วมันก็เท่
อืม
แล้วมันก็ดูแบบดูดึงดูดคนดูอ่ะให้รู้สึกว่าโชว์เนี้ยมันต้องดูให้จบอ่ะเพราะว่าเขาแบบ
อืม
เหมือนทุ่มก็ถึงบอกไงว่าเหมือนแบบมีอะไรใส่หมดอ่ะ
ใส่เต็มมากแล้วเราอ่ะประทับใจน้องที่ เหมือนผู้หญิงน่ะเออน้อง
feminine อืม
feminine คือน้องอะ <laughs> ทุกคนนั้นคือจะเต้นเหมือนคล้ายๆกันใช่ปะแต่น้องแล้วน้องจะเป็นคนหนึ่งที่จะแบบเหมือนไปทั่วเวทีเลยอ่ะ
เพราะว่าเป็นผู้ชาย ฉีก ฉีกขาฉีกขาได้
เออ จะต้องมาฉีกฉีกแล้วก็จะต้องมาแบบคาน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 อ่ะ <laughs> เอาปะคือน้องดูแบบต้องไปทั่วเลยอ่ะ
ใช่ แล้วมันความภาคภูมิใจตรงนี้ตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราสามารถเอาศิลปินที่เป็น LGBT อ่ะไปอยู่กับผู้ชายได้จริงๆแต่ว่าต้องมีความสามารถจริงๆนะ
อืม อืม
อันนี้คือเราก็ต้องพูดว่ามันไม่ใช่ LGBT ทุกคนจะแบบจะสามารถทำได้ไม่ใช่แต่เราจะต้องบอกว่า
อืม อืม
LGBT ที่มีความสามารถแล้วสามารถไปอยู่ในกลุ่มอะ ที่เป็นผู้ชายได้และเด่นและสามารถ represent ในความเป็น LGBT ได้จริงๆโดยที่ไม่ต้อ่งเก็บอีกแล้วว่าวันนี้ฉันืแบบต้องมาแอบเป็นผู้ชายมันไม่ใช่แล้วไง
ใช อ ม ใช่
แล้วเขาก็เด่นมากจริงๆแล้วลายท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเต้นจนเหมือนโลกกูจะเปลี่ยนโลกกูจะแตกพรุ่งนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วเราทับจิตท่าเต้นที่ลงไป อย่างเงี้ยต้องแหวกอย่างเงี้ย
แหวกค่ะสองรอบ
แกมันยากมากเว้ยมันยากท่าตรงนั้นน่ะ
คือจริงๆอะสมัยก่อนอะฉันเต้นได้นะไอ้ท่าพวกเนี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆอะเต้น Pussycat Dolls ได้สมัยเรียนมหาลัยแต่ว่าตอนนี้แก่แล้วอะก็เลยไม่แน่ใจ
เออเราประทับใจน้องจริงชอบทุกคนแหละคือ perform ดีกันหมดเลยอะ
อืม
แล้ววงเนี้ยเป็นวงที่เหมือนตั้งใจคิดโชว์ตั้งใจทำโชว์มากเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราอะประทับใจตอนที่เปิดตัวเลยที่นอนกันอะอันนั้นคือไม่ใช่แค่เป็น
อืม อืมอืมอืม
intro เฉยๆด้วยนะยังไม่ได้เริ่มเพลงอะไรเลยแค่เปิดตัวเฮ้ย
แค่นั้นก็ เอาไปแล้ว10อะ
4MIX กำลังมานะอยู่ดูดีๆมีกี่คนสี่คนนอนอยู่
เออ
แล้วแบบมีการแบบเล่นกล้องแบบ
แล้วก็คือเหมือนตากล้องตายเลือดต้องอาบแล้วก็แบบเข้าไปที่แบบ
เพลงจริง
เออจริง
เออคิด
เปลี่ยนชุดมาหนึ่ง
create โชว์กันดีอ่ะเราชื่นชมตรงนี้ไงอืม
คือเราว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่วงการเพลงมันจะได้มีอะไรใหม่ๆสำหรับจริงๆมันก็ไม่ใหม่แล้วเพราะว่าเขาเดบิวต์มาสักพักเนาะเขาเป็นวงมาสักพักแล้วแล้วเขาก็มาเดบิวต์จริงจังกับเพลง
เออ อืม
Why You Come Back เนี่ยแหละ
ใช่
อืม
อืม
เป็นวงที่น่าจับตามองแล้วก็กำลังให้กำลังใจ
จริง
ให้เขาสู้ต่อไปนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ดีอะเราเพิ่งมารู้ว่าเม็กซิโกชอบเขามากเลยแบบ
บราซิล
ด้วยเม็กซิโกด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเมืองนอกอะแบบปลื้มเขาอะ
อืม ด้วยความที่เขา represent วงเขาเป็น LGBTQ
ด้วย
แล้วเรารู้สึกว่าอย่างบราซิลอะไรเงี้ยเขาก็มี LGBTQ เยอะเหมือนกันเขาอาจจะชอบในจริตบางอย่างของวงนี้ด้วยหรือเปล่าเออถ้ามาพูดกันตรงๆแล้วว่าประเทศไทยอ่ะยังไม่ได้แบบเปิด100%เหมือนประเทศบ้านเขาอ่ะ
อืม
เหมือนถึงว่าการยอมรับอะไรเงี้ย
จริงๆประเทศเราอ่ะมันเหมือนแบบคนเป็น LGBT เยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือเราเห็นว่ามันแบบเกลื่อนถนนมากเลยเกลื่อนเกลื่อน่บ้านเรามากเลยแต่จริงๆแล้วพอในสังคมจริงๆอ่ะมันก็ยังมีความแบบไม่ได้ยอมรับ
ใช 100%ไง ใช
100%
่
ชายก็ไม่ได้ยอมรับ LGBTQ ทุกคนผู้หญิงก็ไม่ได้ยอมรับ LGBTQ ทุกคน
อืม
และบางทีเกย์เองก็ไม่ได้ยอมรับเกย์ด้วยกันเองก็มี
อืมก็พูดก็ยาก
เพราะว่ามันแบบมันยังอยู่ในสังคมที่แบบคนก็ยังอยู่ในจุดบูลลี่กันอยู่นะเพราะว่าเกย์เองก็บูลลี่กันเองเหมือนกัน
อืม อืม
เกย์ที่แบบหล่อมากๆก็จะไม่เข้าใจเกย์ที่หน้าตาอีกแบบอะไรเงี้ยลุคอีกแบบอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยคือมีเพื่อนที่อยู่สังคมเกย์แล้วหล่อมากเขาบอกว่าเขาคัดคนเข้ากรุ๊ปเลยนะ
อืม โหจริงเหรอ
ใช่มันเขาคัดคนแบบเขาคัดคนคบอะคือถ้าหน้าตาไม่ดีก็คือไม่คบเป็นเพื่อน
จาก ภายนอกใช่ปะ โอ้ย
อันเนี้ยคือสังคมเกย์ที่หน้าตาหล่อ
ยากมาก
คือแล้วรวยกันด้วยนะต้องบอกว่ารวยแล้วหล่อเขาก็จะแบบคบกันในแวดวงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนต้องบอกก่อนในสังคมฉันมันแบบมันมีหลายคนหลายประเภทมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
อืม
เจอคนหลากหลายประเภทนะเนี่ย
มันเจอมาเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เจอเยอะมาก
เพื่อนเยอะแต่ว่าเพื่อนฉันน่ะหน้าตาดีมากยังโดนบูลลี่เลย คือเป็นหนึ่งในเกย์ที่กูรู้สึกว่านี่หน้ามึงก็ดีมากแล้วอะมึงยังโดนแบบโดนเหมือนแบบโดนบูลลี่กันเองอีกอะมันแบบ
อืม โอ้สังคมมันยังมีความบูลลี่เยอะอะ
มันยังมี คือต้องยอมรับ่ก่อนว่าคนไทยเนี่ยมันอาจจะหลุดไปไม่ได้เลยจากการแบบทักว่าอ้วนเนาะผอมเนาะ
ใช อืมใช่ใช่ใช่
หลุดไปไม่ได้เลยแต่ว่าถ้ามันตายกันแบบคนที่แบบอยู่ในเจนก่อนหน้าเนี้ยตายเหมือนเจนเราก็ตายไปอะ
อืม
ไม่แน่นะรุ่นหลังๆอะก็อาจจะแบบหายไปก็ได้
อืม เออก็ไม่แน่
อันนี้หมายถึงรัฐบาลหรือว่าอะไรวะเออแต่ว่าคิดว่ามันจะต้องแบบมันจะต้องมีวันหนึ่งที่เปลี่ยนได้แต่ว่าไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้
อืม
เราพยายามกันให้สังคมมันเปิดกว้างก็จริงแต่
ใช่
มันก็ยังมีคนแบบไม่ได้เปิดอะไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นผลกับเราอะผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องยอมรับด้วยฉันเป็น
อืม
straight อะ
อืม
ฉันเป็นคนที่ตรงเพศแล้วทำไมฉันจะต้องมาใส่ใจกับ LGBT ด้วยผู้ชายก็เหมือนกัน
อืม
ก็กูก็ไม่ได้อยากจะคบ LGBT เป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือกูทำไมจะต้องมานั่งยอมรับพวกมึงด้วยอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีคนคิดแบบนี้เหมือนกันเว้ยเออ
อืม ใช่ใช่ใช่ อ่ะก็ตามสภาพตามสภาพ
ปัญหามันคือปัญหาแต่ว่ามันทำให้เราเห็นไงว่าเมืองนอกเขาเปิดรับไปถึงไหนแล้วคุณ
ใช่ใช่ หลายประเทศก็คือมีจดทะเบียนสมรสเพศเดียวกันไปเยอะแยะแล้วอะไรเงี้ยประเทศไทยก็ยังตั้งความหวังอยู่ก็
ใช่ใช่ใช่
fail ไปแล้วหนึ่งรอบ
ใช่ใช
เออเหมือน่จะมีแต่ก็ fail ไปเนี่ยอ่ะก็รอหวังว่ามันจะมีเพราะมันก็เป็นประโยชน์ให้กับคู่รักจริงๆที่เขารักกันที่เป็นเพศเดียวกันนะมันมีประโยชน์จริงๆไง
เพศเดียวกัน ใช
เออ่อ่ะก็รอคอยแล้วก็ขอบคุณวงเนี้ยที่เป็นอีกวงหนึ่งที่ represent ความเป็น LGBTQ ออกมาในสังคมไทย ในด้านแบบการร้องเพลงในด้าน entertainment ออกมาเพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะที่เขาจะ represent อย่างชัดเจนแบบนี้ในเมืองไทยอ่ะมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นก็เป็นอีกวงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออก็ทำออกมาดีแล้วก็มีการเซตมาตรฐานไว้ค่อนข้างดีสำหรับ T-pop ประเทศไทย
วงอื่นแอบกลัวอยู่
ใช่เซตมาตรฐานไว้ดีนะ
เราว่าวงอื่นต้องแบบหนาวๆหน่อยอะ
อ่าจริง
เพราะว่าพอเราเห็นการ compose หรือ choreograph ต่างๆที่เขาแบบเต้นออกมาเราว่ามีหนาว energy เขามันิแบบมันแน่นอะมันกูมานะกูมาแล้ว
จร ง ทุกคน passion แบบเต็มที่มาก
อินนง inner อีก
ดูสายตาดิเออ
อืม เราอยากรู้ว่าคนผมแดงอะถ้าเขาลบ makeup อะหน้าจริงๆเขาเป็นไงวะคือตอนเนี้ยเรานึกถึงหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังจิมแคร์รีเล่นอะคือเรานึกถึงจิมแคร์รีอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขามี cheekbone เนาะ
อืม
แล้วแก้มเขาโหนก นึกถึงโจ๊กเกอร์ก็ได้คนที่เล่นเป็นโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
คือเขาจะมีความแต่งหน้าให้มันเป็น cheekbone อะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งเราอะอยากเห็นหน้าจริงตอนที่แบบไม่มี makeup อะว่าแบบว่าจริงๆแล้วอะหน้าเขาตอบขนาดนั้นไหมอะ
เออ เออเดี๋ยวใส่ insert ไว้
มีเหรอ
เดี๋ยวมี
มันหาได้เหรอ
หาได้
เอาเหรอ เคยเห็นเนาะ
เหมือนเคยเห็นผ่านๆอยู่ใช่จริงๆเขาเริ่มกันมาจากทำ
อ๋อ
YouTube ก่อนด้วยสี่คนเนี้ย
หล่อนไปตาม IG มาแล้วกูว่า
ไม่ไม่ยังยัง
<laughs> อีจ่ามึงนี่เร็ว
ยังฉันยังจำชื่อเขาไม่ได้เลยรู้แค่ว่ามีคนหนึ่งชื่อโฟกซองรู้กันเนี้ย <laughs> ยังจำชื่อเขาได้ไม่หมดเลยแต่เป็นวงหนึ่งที่แบบน่าจับตามองจริง แล้วก็จะพูดเลยแล้วว่าลืมแล้วเนี่ย
เนี่ยน่าจับตามอง
นี่
เนี่ยแหละมันเป็นวงที่น่าจับตามองแล้วก็ยังเป็นศิลปินไทยกลุ่มแรกๆที่มาทำอะไรอย่างนี้ก็ต้องชื่นชมนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ลองให้ทุกคนลองมาคอมเมนต์กับสำหรับโชว์ของวง 4MIX ใน T-POP Stage เนอะกับ Y U COMEBACK
อืม
นะคะลองมาคอมเมนต์กันดูว่าดูโชว์แล้วรู้สึกไงคือเราว่าเขาก็เต้นเหมือนใน MV แหละแต่ว่าเราก็จะได้เห็นลายชัดขึ้นที่แบบว่าน้องฉีกขาบรึบ
อืม ใช่จ้า
รึบ
ชัดมากมันมาก
รู้สึกหลังแบบเคสแล้วอะรู้สึกแบบ
เราอะหลังเจ็บ
กรอบเหมือนแบบกระดูกลั่นเมื่อคืนที่แบบว่า <laughs> ยืนอัดเพลงกันอยู่แล้วแบบ
นี่ก็ลั่นเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ย
คือ <laughs> เยี่ยมาก น่ะเรามาคอมเมนต์กันนะคะแล้วแบบว่าแฟนๆ 4MIX เนอะว่าดูเรารู้สึกยังไงกันบ้างก็ต้องชอบแหละ
ชอบ
คนนอกอย่างเราเรายังชอบเลย
จริงค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันนะคะกับโชว์ต่อไปของ React T-POP Stage นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ